รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
มานะสกลนครเมืองสามธรรมครับดินแดนแห่งธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมที่ผ่านมาครับเราพาไปเที่ยวแล้ว2ธรรมคือธรรมะและวัฒนธรรมในวันนี้ครับผมจะเติมเต็มความหมายของเมืองสามธรรมให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับกับธรรมที่3ธรรมชาติณอุทยานแห่งชาติภูพานจังหวัดสกลนครครับ อุทยานแห่งชาติภูพานบนเขตเทือกเขาภูพานมีลักษณะโครงสร้างทางธรณีวิทยาเป็นหินทรายครับมีความสูงอยู่ระหว่าง 200 ถึง 567 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลประกอบด้วยภูนางงอยภูมะแงวภูน้อยภูเพกเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารและห้วยต่างๆซึ่งบางส่วนไหลลงสู่หนองหานสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่มากมายมหาศาลครับและยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบอีกด้วย พี่สายลมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สายลมครับเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นว่ามีป้ายของเส้นทางศึกษาธรรมชาติและได้ข่าวว่าปรับปรุงใหม่ด้วยพี่สายลมช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะแนะนำนะคือนี่คือเป็นจุดสตาร์ทนะครับมันจะมีเส้นทางความยาวก็คือประมาณ2
ครับ
กิโลกว่าๆ
ครับ
พอดีกำลังเดิน
ครับผม
เหมาะสำหรับที่จะให้เด็กนักศึกษาน้องนักเรียนได้ซึมซับกับธรรมชาติว่าฐานแต่ละฐานมีความหมายอย่างไรฐานแรกก็เป็นธรณีวิทยาเกี่ยวกับ
ครับ
หินของภูพาน ว่าหินภูพานก็คือเป็นภูเขาหินทรายและเดินถัดไปก็จะเป็น
อ๋อ ครับ
สถานีก็พวก มอสไลเคนเฟิร์น
อ๋อ
นะเป็นพืชดึกดำบรรพ์นะครับ
ก็ชื่อว่าสถานีมิตรภาพไร้พรมแดน
ครับผมเป็นทางด่วนของสัตว์ป่าป่าตัวนี้จะเป็นค่อนข้างรกทึบนิดหนึ่ง
ครับ
จะมีเถาวัลย์โยงจากต้นสู่ต้นก็คล้ายว่าเป็นเส้นทางหากินของสัตว์ป่า
แล้วนี่คืออะไรครับพี่สายลมครับ
ตัวนี้เขาว่าลานเสาเอ
ครับ
คำว่าเอในภาษาอีสานก็คือโอ้อวดช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับมันจะมีสองฝั่ง ลำห้วยนะมันจะมีดอกไม้ขึ้น มาคล้ายๆกับว่ามาประชันความงามกัน
อ๋อ
มันจะมีดอกไม้พระราชทานนามทั้ง5ชนิดมันก็จะมีดุสิตามณีเทวาสร้อยสุวรรณาจรัสจันทรแล้วก็ทิพย์เกสร
สายลมครับ ก็คือ5ดอกนี้จะ
ขึ้น
บานขึ้นมาเพื่อโอ้อวดกัน
ครับแล้วก็ถัดมาอีกก็จะเป็นลานดอกไม้นะครับก็คือลานดุสิตา
ป่าเต็งรัง อันนี้นะครับดูสิตา
จะมีดอกไม้ทั้ง5ชนิดขึ้นตรงลานตรงนั้นจะสวยมากช่วงนี้กำลัง สวยเลยครับ
ช่วงเดือนไหนครับพี่สายลมครับ
เดือนตุลาเนี่ยครับ
เดือนตุลานี้นะครับกำลังเริ่มบานเลยนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็มีจุดชมดาวด้วย
ครับ
แล้วก็มีสถานีนักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพรนะสายลมครับ
ก็คือเป็นคือเรียกว่าตัวนี้ก็คือเรียกก็คือความหมายคือเขาจะสื่อถึงไซพันธุ์ ไทรพวกนี้ก็คือ มันจะเกิดจากต้นไม้อื่น
ครับ
นะครับ แล้วก็มันก็จะเจริญเติบโตแล้วหลังจากนั้นก็คือเขาจะใช้รากของเขาเนี่ยโอบรัดต้นไม้ผู้ให้กำเนิดไม่ให้ขยายใหญ่ แล้วก็แผ่กิ่งก้านปกคลุมไม่ให้ต้นไม้ที่เป็นต้นแม่ที่เขากำเนิดเนี่ย ได้รับแสงในสุดหลังจากนั้นต้นไม้ที่เกิดก็ตายในอ้อมกอดของต้นไทร นี่มือที่มาของเขาว่านักฆ่าแห่งพงไพร ส่วนที่บอกว่าเป็นนักบุญแห่งป่าก็คือไทรเนี่ยเป็นพันไม้ที่แตกต่างจากพันไม้ชนิดอื่น
ครับ
ก็คือเขาจะเวลาออกลูกจะออกพร้อมกันทั้งต้นเวลาสุกก็จะสุกพร้อมกันทั้งต้น ช่วงที่ลูกไทรสุกก็จะมีสัตว์ป่านานาชนิดก็ว่าเป็นพวกนกพวกอะไรมาเก็บกินแล้วก็พูดง่ายคือว่าคล้ายๆว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งป่าก็ว่าได้
อ่า
อันนี้คือคำว่าที่มาของนักบุญแห่งป่า
ครับผมและที่สำคัญที่สุดก็คือมีลานกางเต็นท์ด้วย
นะครับ ใช่ครับช่วงหน้าหนาวคือจะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เต็มเลยครับ
ประมาณเดือนไหนถึงเดือนไหนได้ครับพี่สายลมครับ
ก็ มกรากุมภา
นี่คือจะเป็นช่วงที่ high season เลยเป็น peak เลยหน้าหนาวอากาศหนาวขนาดไหนครับพี่สายลมครับ
ครับผม ครับผม บางปีนะครับก็คือ ตัวเลขหลักเดียว นะครับบางทีถึง6ถึง7นะครับ
ถ้าใครตามหาอากาศเย็นๆสบายๆนะครับหาลานกางเต็นท์
ครับ ครับ
ที่อุทยานแห่งชาติภูพานนี่คือพร้อมรองรับแน่นอนนะครับสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับพี่สายลมครับ
ก็ ไปเส้นทางเลยครับ
ไปนะครับไปชมเส้นทางจริงๆกันนะครับ
ครับ ครับผม
ตามมาครับ
สถานีแรกก็คือหินทรายนะครับ
ครับ อย่าง
ก็คืออุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ยเป็นภูเขาหินทราย
ครับ
นะครับเมื่อก่อนเทือกเขาภูพานเนี่ยอยู่ใต้ท้องทะเล
ครับ ครับ
ก็คือการเกิดก็คือเกิดจากกระแสน้ำพัดเอาพวกหินกรวดทรายมาอัดทับถมกันแน่นๆเดินไปกันถ้าเราโยงไปก็คือเราจะเห็นเป็นขีดเป็นชั้นก็คือชั้นของการสะสมตัวของหินทราย
ครับ
แล้วก็เวลาย่อยออกมาก็จะเป็นพวกทรายหยาบๆนะครับ
มันเขาทับถมทับถมกันมาเรื่อยๆจนกลายเป็นภูเขาหรือกลายเป็นก้อนหินแบบนี้
ครับใช่ครับ ใช่ครับ หลังจากนั้นก็คือภูเขาก็ถูกการยกตัวก็คือภูเขาก็คือเกิด
ในปัจจุบันนี้
ใช่ครับ
ครับผม สถานีมิตรภาพไร้พรมแดน
ครับ
คืออะไรครับพี่สายลมครับ
อ๋อก็คือที่บอกว่ามิตรภาพไร้พรมแดนก็คือเขาบอกว่าไอ้ที่เราเห็นขาวๆที่อยู่ต้นโขดหินหรือบนต้นไม้เขาเรียกว่าไลเคน
ครับ
คำว่าไลเคนก็คือมันจะมีสิ่งมีชีวิตสองสิ่ง
ครับ
มาอาศัยรวมตัวกัน ก็คือ สาหร่ายสีเขียวแกนน้ำเงินคืออยู่ใต้ท้องทะเล
ครับ
และทีนี้ถูกกระแสน้ำพัดมาแล้วก็มาค้างบนโขดหินตรงเกาะขึ้นมาบนบกแล้วก็มาอาศัยรวมตัวกับเชื้อราเชื้อรานี่ช่วยในการดูดซับความชื้น
ครับ
และสองสิ่งนี้ก็รวมตัวกันเป็นไลเคน ก็เรียกว่ามิตรภาพไร้พรมแดน
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ก็คือย่อยสลายหินให้กลายเป็นดิน
นี่
แต่ก่อนก็คือโลกของเรายังไม่มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นก็คือพวกไลเคนก็เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กสิ่งแรกที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ไผ่ภูพาน คือมีที่นี่ที่เดียวเหรอครับพี่สายลมครับ
ก็คือพูดง่ายคือคนที่เขามาสำรวจเขามาเจอที่ภูพานเป็นครั้งแรก
อ๋อ
นะครับ
ก็เลยตั้งชื่อ
ก็เลยให้เกียรติภูพานว่าก็คือเป็นไผ่ภูพาน แล้วก็เป็นไผ่สกุลใหม่ของโลก
อ๋อ
นะครับ
นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับเรียกว่าไผ่เปาะไผ่ที่เขาไปทำบั้งข้าวหลามมา
อ๋อ
ตัวเป็นพวกดอกดินจะไม่มีใบจะเป็นดอกขึ้นมานะครับคือพวกนี้ก็คือจะ
อืม
อาศัยรากไม้อื่น ก็คือเป็นพวกปรสิตอาศัยต้นรากไม้อื่น
ครับ
เกาะขึ้นมานะครับพวกดอกดินชาวบ้านเขาจะไปทำเป็นสีผสมอาหาร